สวัสดีครับ วันนี้โชว์ห่วยขอเสนอ ตำนานเรื่องเปรต เปรตคือผู้ที่มีรูปร่างสูงโย่งเท่าต้นตาล คอยาว ผมยาว ตัวดำ ผอมโซ ท้องโต มีมือใหญ่เท่าใบตาล แต่มีปากเล็กเท่ารูเข็ม ทำให้เปรตมักจะหิวอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่สามารถกินอะไรมากพอ เปรตจึงมักชอบปรากฏในงานบุญเป็นส่วนใหญ่ ทั้งนี้ก็เพื่อขอส่วนบุญเพื่อสั่งสมบุญให้มากพอ จนสามารถไปเกิดใหม่ในชาติหน้า ไม่ต้องทุกข์ทรมานอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ เปรตหมายความว่าผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว หรือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่หากกล่าวถึงในทางพุทธศาสนา เปรตจะหมายถึงสัตว์พวกหนึ่งที่เกิดในเปรตสิกสัย อันเป็นอบายภูมิหนึ่งในสี่ ความเชื่อตั้งแต่โบราณกล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดคิดร้ายพ่อแม่ผู้มีพระคุณกับตัวเอง ชาติหน้าจะต้องไปเกิดเป็นเปรต ประเภทของเปรตแบ่งออกได้หลายประเภท แบ่งตามเปรตวัตถุอันธกถาได้สี่ประเภท 1. ปรทัตตปชีวิกเปรต คือเปรตที่มีชีวิตอยู่ได้จากอาหารที่มีมนุษย์ให้ เช่นการเซ่นไหว้ 2. ขุปปีปาสิกเปรต คือเปรตที่อดอยาก ทุกข์จากความหิวโหยอยู่เป็นนิจ 3. นิชฌามตันหิกเปรต คือเปรตที่ถูกไฟเผาให้เร่าร้อนอยู่เสมอ 4. กาลกัญจิกเปรต คือเปรตในจำพวกอสุรกาย เปรตเป็นผีจำพวกหนึ่ง ซึ่งเคยทำบาปสร้างกรรมเอาไว้สมัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ครั้นตายลงแล้วก็ต้องมารับผลกรรมตามที่ได้สร้างไว้ ทำให้ต้องมีความเป็นอยู่อย่างอดอยาก ผอมโซ ชอบส่งเสียงร้องหรือปรากฏให้ชาวบ้านเห็น เพื่อขอส่วนบุญให้ช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้บ้าง เพราะอดอยากหิวโหย โดยทั่วไปคนส่วนใหญ่เข้าใจว่า เปรตเป็นผีชนิดหนึ่งที่มีลำตัวสูง บ้างว่าสูงเท่าลำตาล สูงเท่าต้นตาลหรือยอดตาล บ้างว่าสูงเท่าเสาชิงช้าวัดสุทัศน์ บ้างว่าสูงเท่ายอดธง หากเป็นสมัยนี้คงต้องเปรียบให้เห็นภาพกันใหม่ว่า สูงถึงตึก5ชั้น หรือสูงเท่ากับคอนโดมิเนียม สรุปใจความก็คือ เปรตเป็นผีที่มีรูปร่างสูงมาก จนมีคำพูดติดปากล้อใครที่ตัวสูงๆว่าสูงอย่างกับเปรต แต่เนื่องจากกรรมหรือการกระทำในช่วงชีวิตนั้นมีความแตกต่างกันไป เมื่อตายแล้ว จึงได้เกิดเป็นเปรตชนิดต่างๆ เช่น คนที่ชอบดุด่าตบตีพ่อแม่ผู้มีพระคุณ จะต้องไปเกิดเป็นเปรตจำพวกที่มีปากเท่ารูเข็ม มือโตเท่าใบพายหรือใบตาล อดอยากและหิวโหยอยู่เป็นนิด เกิดมามีปากเท่ารูเข็ม เวลาจะกินข้าว ต้องเอายัดเข้าปากไปทีละเม็ด เป็นคำขู่หรือเตือนสติของคนโบราณ ให้ลูกหลาน มีความกตัญญู ให้การเลี้ยงดูพ่อแม่ ยามแก่ชรา และไม่ทำร้ายร่างกายและจิตใจ รวมทั้งยังว่ารวมถึงพวกเกเร ชาวบ้านก็จะพากันด่าประณามว่าไอ้เปรต คนที่ชอบฆ่าเป็ดฆ่าไก่ ตีไก่เชือดหมูเชือดวัว อยู่เป็นอาจิน เวลาตายไปแล้วจะต้องเกิดเป็นเปรตประเภท ตัวเป็นคนหัวเป็นไก่ หรือหัวเป็นหมู ตามแต่ผลกรรม ใครทำกรรมเอาไว้อย่างไร ก็จะได้ผลกรรมนั้นตอบสนอง ฉะนั้น เปรตอาจมีอยู่หลายชนิดหลายจำพวก ผีเปรต หรือชาวอีสานเรียกว่าผีแผด ถือกำเนิดขึ้นตามผลกรรมที่เคยทำไว้สมัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ตำราโบราณกล่าวว่า เวลาที่เปรตตัวเดิมจะพ้นจากกรรมได้ไปผุดไปเกิด จะมีเปรตตัวใหม่มารับตำแหน่งแทน ดังมีเค้าโครงจากนิทานพระมาลัยเรื่องหนึ่ง ดังนี้ ยังมีมานพหนึ่งคน ชื่อว่ามิตรวินทุ อยากจะไปเที่ยวทะเลกับพ่อค้าสำเภา จึงเคี่ยวเข็นเอาเงินทองจากมารดา ซึ่งเป็นแม่ม่ายใจบุญ ด้วยความเป็นห่วงลูกชาย มารดาก็ขัดขวาง มิตรวินทุ ปกติเป็นคนเกเรอยู่แล้ว จึงโกรธจนลืมตัว ถีบแม่จนล้ม แล้วหนีไปเที่ยวทะเลจนได้ แต่ผลกรรมตามทัน ทำให้เรือแตก มิตรวินทุว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งที่เกาะแห่งหนึ่ง อันเป็นที่อยู่ของพวกเปรต แต่ชายหนุ่มกลับมองเป็นกงจักรที่หมุนคว้างผ่าศีรษะของพวกเปรตเหล่านั้น ซึ่งเป็นดอกบัว ประดิษฐ์ขึ้นมาลาสวมใส่ไว้อย่างสวยงาม เห็นเลือดที่ไหลย้อยตามตัวเป็นสังวาลสายสร้อย เห็นพวกเปรตที่กำลังร้องครวญครางยกมือยกไม้ชักดิ้นชักงอ ด้วยความเจ็บปวด เป็นการร้องรำทำเพลงอย่างมีความสุข มิตรวินทุจึงเอ่ยปากขอพวกเปรต เปรตรู้ว่ามีผู้มารับกรรมหรือมารับช่วงต่อ แสดงว่าพวกตนได้พ้นจากกรรมที่เคยกระทำเอาไว้แล้ว ก็ดีใจ รีบยกให้อย่างไม่ลังเล จึงเป็นที่มาของคำพังเพยไทยที่ว่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ทางภาคใต้มีผีอยู่ชนิดหนึ่ง เรียกว่า ผีหลังกลวง เป็นผีที่มีรูปร่างลักษณะอย่างคน แต่ข้างหลังเป็นรูกลวง สามารถมองเห็นเครื่องในประเภทตับไตไส้พุงได้หมด มีหนอนยั้วเยี้ย เวลาใครก่อไฟผิงอยู่กลางแจ้ง ผีหลังกลวงจะทำทีเข้ามาขออาศัยด้วย แล้วหลอกหลอนโดยการแสดงให้เห็นอวัยวะภายในจากหลังที่กลวง บางทีมันแกล้งวานเด็กๆเกาหลังให้ และหลอกให้เห็นอวัยวะภายในหรือหลังที่กลวง ซึ่งมีกิ้งกือเต็มไปหมด ผีพวกนี้ไม่ทำร้ายใคร แต่จะหลอกหลอนให้ตกใจกลัว ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ